สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ Wonderful Life ค่ะ
Wonderful Life ค่ะ
รายการของเราก็ยังแบ่งเป็น สาม เบรกเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องคอยติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะก็อย่าลืมนะคะว่า พบกับเราสองคนทุกครั้งในวันเวลาเดียวกันนี้นะคะ แต่สำหรับช่วงนี้ทางรายการก็จะมีการถ่ายทำนอกสถานที่ในรูปแบบของ
ค่ะ
outdoor มากขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเล็กน้อยในเรื่องไม่เล็กน้อยอ่ะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะมากในเรื่องของฝนตกแล้วก็
ใช่ค่ะ ทุกวันเลย
น้ำท่วม ฝนตกรถติดน้ำท่วม ก็เลยทำให้ทุกคนมีปัญหาและอาจจะกังวลใจกันว่าแบบปีนี้น้ำจะท่วมอีกหรือเปล่า อืม
ค่ะอย่าเพิ่งกังวลกันนะคะ เพราะว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ ทำใจให้สบายๆนะคะ และอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บเพจตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ชมออนไลน์ได้ด้วย
ตอนนี้เรา ใช่เราชมออนไลน์ได้แล้วนะคะ ตาม
ค่ะ
ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปทางแฟนเพจของเราก็ได้ลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกันนะคะ เข้าไปติชมไปแนะนำรายการได้ ถ้าเกิดอยากจะให้แก้ไขปรับปรุง หรือว่าอยากจะให้เชิญศิลปินท่านใดมาก็เข้าไปแนะนำกันได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของฝนตกน้ำท่วมกันดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็เป็นกังวลกัน
อืม ค่ะ
เราก็เลยมีข้อมูลเกี่ยวกับผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลนะคะ เผยผลการสำรวจในเรื่องของประชาชนส่วนใหญ่มีความคิด แล้วก็มีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์น้ำท่วมอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่า เอ่อจะมีหลายๆส่วนที่ยังไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะ เพราะว่า
อืม
ตอนนี้หลายๆภูมิภาคล่ะค่ะน้ำท่วม
ใช่ตอนนี้ฝนตกหนักมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ประชาชนที่เคยได้รับความเดือดร้อนในปีที่แล้วก็เลยมีความกังวลต่อสถานการณ์นี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็เร่งให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเอ่อการแก้ปัญหาแก้การแก้เอ่อทั้งในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ
อือฮะ
แล้วก็การการวางแผน
อือฮึ
ฉุกเฉินสำหรับการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มีการติดตามรายงานสถานการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สะท้อนความคิดเห็นแล้วก็เป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาให้ถูกจุดทั้งในระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้วก็ประชาชนนะคะ ก็คิดว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราได้มาจากดุสิตโพลนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าสถานการณ์น้ำปีนี้น่าจะน้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าภาครัฐมีการวางแผนและเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมพอสมควรนะคะ รัฐบาลรู้ถึงปัญหาและเตรียมการป้องกันได้ดีมากขึ้น นักวิชาการหลายท่านให้ความคิดเห็นว่าปริมาณน้ำในปีนี้น่าจะน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่ส่วนอันดับที่สองนั้นก็คิดว่าคงจะพอๆกันนั่นแหละ เพราะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้เป็นเรื่องที่คาดเดาค่อนข้างยากนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างที่ไม่อาจจะควบคุมได้เช่นสภาพภูมิอากาศนะคะ
ค่ะ
ปริมาณน้ำเหลือและน้ำบ่า ไอ้น้ำป่าที่ไหลลงมาด้วยนะคะ
ค่ะ ทั้งในเรื่องของเอ่อการสำรวจความคิดเห็นในเรื่องของความวิตกกังวลของประชาชนด้วยนะคะ
อือหือ
เราก็มีการ สุ่มตัวอย่างแล้วก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับความคิดเห็นในด้านนี้ก็จะพบว่าอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะค่อนข้างวิตกกังวลเกือบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า
อืม
หลายๆคนมีความรู้สึกที่จะไม่มั่นใจในการเตรียมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆพื้นที่ปัจจุบันก็ประสบปัญหาน้ำท่วมกันแล้ว
อืม
ส่วนอันดับสองก็ไม่ค่อยวิตกกังวลก็ใกล้ๆกับอันดับที่หนึ่งก็คือ สามสิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาจะเห็นว่าปีที่แล้วเป็นบทเรียนสำคัญเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เขาเชื่อมั่นว่ารัฐบาลน่าจะรู้วิธี
อืมใช่แล้ว น่าจะรับมือได้
จัดการแล้วก็รับมือปัญหานี้ได้ ส่วนอันดับสามก็คือกังวลมากนะคะ
<laughs>
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาเกิดน้ำท่วมขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบในหลายๆด้านจริงๆ ทั้งในเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
เรื่องที่อยู่อาศัย
น้ำดื่ม
การเดินทางด้วยแล้วก็ทุกคน่ก็เกิดภาวะตึงเครียดขึ้น
ใช ค่ะ
ส่วนอันดับสี่อ่าสบายๆ อันนี้ไม่วิตกกังวลเลยนะคะ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่าถือว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แล้วก็มองเห็นว่า เรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นยากที่จะแก้ปัญหาก็ทำใจให้สบายค่ะ
อืม อือฮึค่ะ ค่ะ
มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ
อืมตอนนี้เราก็มาดูความมั่นใจของประชาชนนะคะที่เกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขน้ำท่วมของรัฐบาลนะคะอันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าจะป้องกันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือแล้วก็น้ำที่เอ่อเนื่องจากฝนตกชุกเป็นจำนวนมากด้วยนะคะทำให้เกิดการน้ำท่วมขังอย่างรวดเร็วนะคะการระบายน้ำเป็นไปได้ยากส่วนอันดับที่สองนะคะก็บอกประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นวิชาการนิดนึงนะคะก็คือเอาบอกว่าน่าจะป้องกันได้บ้างเพราะว่าทางภาครัฐและประชาชนก็ต่างมีการเตรียมการป้องกันไว้พอสมควรแต่ในแต่ละพื้นที่นั้นก็การเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำก็มีการติดตามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อันดับที่สามเนี่ยเขาบอกว่าป้องกันไม่ได้ถึง ยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยเป็นภัยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะคิดว่าประชาชนน่าจะเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมทุกๆปีนะคะจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการป้องกันและช่วงช่วงนี้ฝนตกหนักนะบางคนก็จะคิดกันไปต่างๆนานาเอ้ยจะเกิดสึนามิไหมจะมีนั่นมีนี่ไหมมันก็เป็นความกังวล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ของประชาชนกันในช่วงนี้เราก็อาจจะเหมือนจะดูคุยคุยเครียดนิดนึงนะคะแต่ว่าเราอยากจะมาวิเคราะห์กันเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ ใช่เริ่มพูดถึงกันแล้วไปที่ไหนเขาก็จะเริ่มกังวลว่าอุ้ย
เพิ่ม น้ำจะท่วมไหมอะไรประมาณเนี้ย
เออสึนามิจะมานะปีนี้
ใช่เราก็บอกเอ๊ะนะเราจะได้จัดรายการไหมเนี่ยเพราะว่าน้ำท่วมแล้วอะไรประมาณนี้เราก็คิดกันนะคะ
ก็เข้าใจนะคะถึงความวิตกกังวลของผู้คนในช่วงนี้นะคะก็คิดว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากจะ
อืม อ๋อหนึ่งลืม
เป็นกำลังใจ
ใช่หนึ่งลืมไปนิดนึงเขาก็มีอันดับสี่ด้วยเขาบอกว่ายังไงก็ป้องกันน้ำท่วมได้แน่นอนแต่อันนี้มีความเชื่อเชื่อมั่นรัฐบาลแค่
กี่เปอร์เซ็นต์
ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า
อ๋อค่ะ
อันนี้ที่เขาเชื่อมั่นเพราะเขาบอกว่ารัฐบาลได้มีเวลาในการศึกษาแนวทางและการป้องกันแก้ไขปัญหา มีการขุดคูคลอง สร้างคันกั้นน้ำ แล้วก็ทดสอบการระบายน้ำทั่วกรุงเทพแล้วนะคะ
ใช่ มี floodway ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็มันเป็น เป็นแค่การสำรวจเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เราควรที่จะมีแผนรับมือไว้ด้วยนะคะ
เข้าใจความรู้สึกของประชาชนนะคะซึ่งโดยเฉพาะปีที่แล้วก็ก็เผชิญปัญหากับสภาวะน้ำท่วมเป็นเวลานานเหมือนกันก็ยังมีความวิตกกังวล
ค่ะ อือฮึ ใช่สำหรับคนที่คนที่เคยเกิดปัญหาน้ำท่วมที่บ้านล่ะ ก็คงไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีก เราก็คงจะวิตกกังวล ถ้าเป็นเราเราก็คงวิตกกังวลเหมือนกัน
ค่ะ เข้าใจในความรู้สึกนี้นะคะอย่างไรก็ตามทางรายการ
ค่ะ
Wonderful Life นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็คิดว่าพวกเรามีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปพร้อมกันให้ผ่านวิกฤตนี้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบ Wonderful Life เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าเครียดกันมากนะคะในช่วงนี้
ใช่ค่ะ
เพราะยังไงก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ เกิดแล้วก็เราก็ต้องล้ม แล้วก็ต้องลุก แล้วต้องกลับมาสู้กันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ สำหรับช่วง Happy Life นะคะ วันนี้เราก็มี วี ที อาร์ ดีๆนะคะ จากพระมหาสนั่นสันตธรรมโมมาฝากกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ปัจจุบันมีเรื่องที่เรา มักจะคิดกันอยู่บ่อยๆว่าปัจจุบันคนเราเนี่ย สมาทานศีลรักษาศีลกันมากมาวัดสมาทานศีลทุกครั้ง แต่ทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่เมื่อมีความทุกข์ เราเคยคิดหาวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องไหม จริงๆศีลเนี่ยไม่ใช่รับอย่างเดียวนะรับต้องปฏิบัติด้วย เพราะว่าทุกอย่างทุกประการธรรมะทุกอย่างหิริโอตตัปปะหรือว่าศีลห้าเนี่ย เรารับไปแล้วต้องปฏิบัติศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในเรื่องของประเวณีไม่พูดเท็จ อ่าไม่ไม่ไม่พูดโกหกก็พูดได้ง่ายหรือไม่ยุ่งเกี่ยวในเรื่องของอบายมุข เนี่ยต้องปฏิบัติ หรือเรื่องของ มิจฉาชีพเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง นะเพราะว่ามิจฉาชีพหรือบุคคลในสังคมถ้าขาดในเรื่องของหิริและโอตตัปปะ มันก็เป็นความทุกข์อีกเช่นเดิม ฉะนั้น ถึงจะมีศีลแต่เราหมายถึงว่าถึงเราจะสมาทานศีลแต่เราไม่ปฏิบัติเรารู้ธรรมะแต่เราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่มีผลรู้อาหารทุกอย่างแต่ไม่เคยชิมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง รู้คุณสมบัติของยาแต่ไม่เคย นำมาใช้ ก็ไม่มีประโยชน์ธรรมะก็เช่นกัน ถ้าเมื่อคุณมีความทุกข์ แต่คุณไม่รู้จักนำธรรมะมาใช้ มันก็ไร้ผล ฉะนั้นอยากจะฝากทุกท่านว่า คุณรู้ทุกอย่าง คุณต้องนำมาใช้ด้วยไม่ใช่รู้แล้วไม่ใช้ ถ้ารู้ไม่ใช้ก็มีประโยชน์ศีลที่คุณรักคุณสมาทานไปทุกวันทุกเวลาที่คุณสมาทานเวลามาวัดแต่คุณไม่เคยนำมาใช้เลยคุณรู้ว่าหิริโอตตัปปะเป็นธรรมะชั้นดีหิริความละอาย นะโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป แต่พอถึงเวลาคุณก็ยังทำทุจริตเช่นเดิมถามว่า ความทุกข์หายไปไหมมันไม่หายเพราะอะไรเพราะคุณรู้แล้วไม่ ปฏิบัติ ในเรื่องของธรรมะเหล่านั้นฝากเป็นข้อคิดทุกท่านทุกคนว่า ถ้าอยากจะลด ในเรื่องของความไม่สบายหรือความทุกข์คุณต้อง รู้จักนำธรรมะมาใช้โดยเฉพาะศีลห้า และการอยู่ในสังคมก็คือเรื่องของหิริและโอตตัปปะ รู้จักละอายและก็เกรงกลัวต่อความชั่ว แล้วก็รักษาคุณภาพจิตให้ดี คือมี ธรรมะเหล่านี้ไว้ในใจ หักห้ามใจตัวเองบ้าง ว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควรแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันเป็นความสุขที่ยั่งยืน ความทุกข์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฝากเป็นข้อคิด ทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้
ค่ะท่านผู้ชมคะคิดว่านี่เป็นข้อคิดดีๆที่เป็นหลักสำคัญในการใช้ชีวิตแล้วก็มี การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งท่านพระมหาสนั่นสันตธโมนะคะท่านเป็นพระอาจารย์ประจำอยู่ที่วัดเสมียนนารีนะคะก็มอบ
ค่ะ
เป็นข้อคิดพิเศษสำหรับเราในช่วงเครียดๆนี้นะคะก็อาจจะไป
ทำบุญ
ทำบุญมั่งให้ให้ให้ผ่อนคลายนะคะให้ให้เราเห็นว่า
ไปถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยนะคะที่นั่นก็มีกิจกรรมดีๆหลายๆอย่างนะ
ค่ะที่วัดเสมียนนารีก็มีอะไรเยอะแยะ
บางทีเราก็อาจจะเคร่งเครียดบ้างกับภาวะฝนตกรถติดน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
เงินไม่มีใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาบ้างชีวิตจะได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะจิตใจจะได้สบายๆนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามเวลาเกิดปัญหาเนี่ยเรายังมีที่พึ่งทางใจให้เราด้วยไม่ใช่ว่าคิดอยู่คนเดียวบางทีเราอยู่กับตัวเองมากไปเนี่ยเราไม่สามารถมองอะไรได้ชัดเจน
ใช่ ค่ะ
อาจจะมีอะไรมาช่วยให้เราสบายใจแล้วก็ทุกๆอย่างก็จะคลี่คลายแล้วก็มีความสุขขึ้น
ค่ะก็ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ
นะคะ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ ในช่วงของ One Day with เค
One Day with เค เคค่ะ
เค ค่ะสักครู่ค่ะ